ใช้เลเซอร์ล่างเลยครับป๋า
ดีกว่าตายอย่างนั้นเนาะ
เร็วกว่าครับ
เร็วกว่า
แล้วก็เป๊ะด้วย บางทีมาวัดมา
ไม่ต้องมาติดไม่ต้องมาติดอีกนะ
เวลาวัดปุ๊บมันพลาดได้ไง
อืม จัดมาเสียกันอยู่เรื่อย
ตัดมาก็บางทีก็ต้องมาใช้เทปลอกสติ๊กเกอ
เนี่ย
ร์ ขาดมันก็เปลือง
อย่างนี้เอาเอาน้ำติดไม่ใช่อะไร
ก็น้ำติด
อืม
ว่ามันไม่ขาดก็ยังมีดกรีดตามได้
นี่ลอกเหล็กก็ใช้ได้แล้วไอ้นั่นต้องไปลอกนอกออกแล้วก็เอาตัวมาติด
ตอนแรกที่ผมจะซื้อผมก็คิดว่าน่าจะทำได้นะอันนี้
นี่ไม่ได้ทำเลยนะเมื่อก่อน
เราคิดว่ามันน่าจะทำได้ แต่มันก็แค่คิดไง แต่พอมาทำจริงแล้วมันทำได้จริง
ของมันเราว่าน่าจะทำได้แต่ของมันมีอยู่แล้วมันทดลองได้อะนะ อะไรก็ทดลองได้หมดไม่ต้องกลัวเสียอยู่แล้วเสียก็เสียไปเสีย
ที่เพื่อนมันมาไง
นะ
เพื่อนมาไอ้